นักชกมุมแดงไอ้หนูยอดมวยจากภาคอีสาน ปรบมือต้อนรับก้องภิภพ ส.สุนทรยิม และติดตามด้วย นักมวยที่ชื่อเหมือนญี่ปุ่นแต่หน้าเหมือนคนไทยดาวดังจากขอนแก่น ปรบมือต้อนรับฟูจิยามะ แก่นนรสิงห์มวยไทย 5 ยกไปกับ20,000ครับมวยคู่นี้ครับ นี่ครับ ท่านในอำเภอเรานะ ไม่เคยดูมวยเด็กระดับประเทศเดิมพันกันขนาดนี้ วันนี้ครับโปรโมเตอร์ของเราครับ ร้อยเอกโกศินทร์บุภาตาครับคัดเอาน้ำฝุ่นทิ้งเอาน้ำใสมัดใจพี่น้องคนมวยเดิมพันเกือบทุกคู่นี่แหละหาความสุขใส่ตัวคู่นี้ไปกับ20,000นะ มวยยิ่งเหลือน้อยความหมายยิ่งมาก หาความสุขใส่ตัวครับพี่น้องครับหาความสุขใส่ตัว ชอบแดงเอาปี๊บมาใส่ชัดมือเอาเข่งมาด้วยนะครับ เป็นคนขอนแก่นครับ แต่ว่าต้องเพชรประกายจันทร์ในอัดฉีด 15,000 เลยนะฮะ แม่มีความสุขจริงๆครับ คู่แรกไทยทีไทยอาศัยครับเป็นมวยขวาครับมุมน้ำเงินเนี่ย นะขวาต่อขวากาดซ้ายออกเขาบอกว่าใครออกก่อนได้เปรียบจริงเสมอไปหรือไม่
หยุด แยกครับแยก
ไปเรื่อยๆนะหลายคนครับเป็นธรรมชาติ ดี ได้ก็ดีครับเสียก็บทปกติ นะ ไม่อยากเสียมวยง่ายนิดเดียวครับอย่าไปเล่นมั่นครับก็เสียแน่นอนครับ หาความสุขใส่ตัวนะฮะ โคศกก็แน่นอนที่ไหนอ่ะ เข้าตัวผิดไม่เบาทันทีเข้าตัวถูกไม่หนักเลย เป็นไปได้ทุกอย่าง ต้องยอมรับอย่างลูกผู้ชายครับ เสียต้องจ่ายได้ต้องรับเป็นเรื่องปกติอย่าไปคิดอะไรมาก โจนาธานมาแล้ว 35,000 นิสัยดีด้วย ก่อนอื่นครับ ก่อนอื่นขอต้อนรับ ตำรวจน้ำดีนะพี่น้องครับ ดาวประดับบ่าคุณธรรมประดับใจครับนักมวยคนนี้ไม่เคยลืมตัวครับ นั่นก็คือศิษย์เอกของพลตำรวจตรีประจวบของพลตำรวจตรีเสวกเป็นสินชัยอัศวินดำครับขอต้อนรับท่าน พันตำรวจโทดวงเพชรเขาโทหรือว่าแสนเก่งปิ่นสินชัยครับเอาขอเสียงประมือต้อนรับแสนเก่งปิ่นสินชัยได้เร็วรูปหล่อครับนิสัยดีเหมือนเดิมครับ ไม่ลืมตัวครับรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามสถานีภูธรอำเภอขว้าจังหวัดชัยภูมิแล้วนะ บ้านขว้าครับอำเภอบ้านขว้าชัยภูมิแล้วนะต้องขออภัย มาก็ดีครับผมเห็นเขาตั้งแต่ชกมวยอยู่นะ แล้วผมอยู่ศึกวันทรงชัย นั่นแหละครับเสียงสปอร์ตแสงศักดาสำราญศักดิ์นี่คือความยิ่งใหญ่ของสิงห์มหาชนนั่นแหละครับวันนี้ท่านเห็นตัวจริงแล้วนะ โจนาธาน3โจนาธานส่งยอด 3,500 โจนาธานส่งยอด 3,500 ด่วนเลยลูก โจนาธานส่งยอด 3,500 ด่วนเลย ครับผมเอาให้มวยหยุดชกแล้วโฆษณาจะดีกว่าถ้ามวยชกไปด้วยเขาไม่ค่อยฟังเท่าไหร่เพราะเสียมวยอยู่ คู่นี้ใช้บริการเลยครับเอาให้ถึงเงินแล้ว ขวามาเราดูการขวางครับขอนแก่นสีน้ำเงินครับ ก้องพิภพแดงครับ ชอบของเล็กหรือชอบของใหญ่ดูเอาเองครับ คู่นี้20,000ครับ ไปกับ20,000ขอนแก่นตั้งก้องพิภพเดินครับเล็กๆเร็ว ขวามาดูการขวางหน้า แม่จะยกพูดถึงยกเข่าปักอก ต้องนึกถึงครับไอ้ไฟครับไทยแลนด์ปิ่นสินชัยแสนเก่ง ปิ่นสินชัยคนนี้ประเภทขวางแล้วแทงยอดอกนะทุกวันนี้ไม่ไหวแล้วครับหันมาแทงล่างอย่างเดียวครับ ผมก็ไปถึง2ยกครับยกแรกก็คายฟันยางทิ้งเลยฮะ ดูครับดูให้มีความสุข ดู พี่เลี้ยงกวักให้เดินครับยิ่งเดินยิ่งหลงเปล่าครับดูครับขอนแก่นครับฟูจิยามะขวางแล้วครับขวางแล้วตีครับ มาครับขวางตีแล้วมาโดนเกี่ยวล้มครับ อย่างนี้ก็เรียกโดนเกี่ยวล้มจังหวะยกขาวิดพื้นก็กระตุกถ้ากระตุกมันต้องแสนเก่งปิ่นสินชัยครับ ดีให้ปล่อยครับไม่ถูกต้อง ตรงหน้ามันต้องดำเนินการครับ หมดยกหมดยกหมดยกแม่มีความสุข มีคนถามว่ามวยละอีกกี่คู่ ชั่วโมงนี้เรื่องเงินครับแน่นหน้าอกตึ๊บ เงินชั่วโมงนี้หายาก ดูครับยก3แล้ว 1-2ครับ ขอนแก่นตั้งรับ ก้องพิภพเดินหาซ้ายมาเตะประสานแข้งเขาเรียกว่าท่าสลับฟันปลาครับ ดูนะดูให้มีความสุขครับ
แยกไป
ดูนะดูเล็กกว่าเอ้าขอนแก่นฟูจิยามะก้องพิภพฟูจิยามะ ว่าก็พวกนี้ดูครับ อย่าไปยึดติดนะ ตีเอามีขอนแก่นก้องพิภพลากมาตีแล้วครับลงไม่ลงลงไม่ลงลงไม่ลง โอ้ยโหโอ้โหครับโอ้รุนแรงเร็ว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 เอาละเริ่มร้อยแล้ว เริ่มร้อยได้แล้วเร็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 ว ไหวไหมเร็วเร็วลอยเข้าไปเร็ว เร็วเร็วเร็ว เอา เอาเร็ว เร็วครับเร็ว เอาลอยอีกไปให้ขวางหน้าแล้วครับขวางหน้าแล้วเร็วเร็ว ขวางหน้านะครับดู อย่าลืมครับเกรียงไกรกรุ๊ป รถทัวร์ก็มี รถท่องเที่ยวก็มีเครื่องเสียงก็สุดยอดดนตรีก็สุดงามครับเวทีนี่ประทับใจครับเกรียงไกรกรุ๊ปเท่านั้นนะครับ ดูครับดูดูหิ้วหิ้วหิ้วเร็วเร็วเร็วหิ้วตีแล้วเร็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 วตีเลยตีเลยตี ด้วย ตีด้วยตีด้วยเอาเอาเอาโอ้โห เอาแล้วเอาแล้วก็ลุ่งละ ขอทางรถเข้านะครับไฟไม่สัมผัสขอทางรถเข้ามาด้วยนะครับดูนะดู ดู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  หมดยกหมดยกหมดยกโอ้โหมันพยาค่ะ ท่านผู้ชมครับ ขึ้นยกที่ห้า ยกสุดท้ายของมวยคู่นี้ 20,000 บาท จะไปอยู่ก้องพิภพหรือจะย้ายไปฟูจิยาม่า ล่าสุด ต้องใช้น้ำยาล้างหัวเทพช่วยครับ สวยงามต้องเกรียงไกรตุ๊กเท่านั้นครับมาตรฐานดีนะครับ ดูครับดู ยกสุดท้ายแล้ว ถีบบอลยันหลักดูกันขวาง โอ้ยเหลี่ยมกระตุกลูกนี้ครับดูนะ ขณะนี้น้องเบียร์ขึ้นมาครับโจนาธานขึ้นมายังครับโจนาธาน โจนาธานขึ้นมาด่วนครับโจนาธานขึ้นมาด่วน เร่งกลองรัวแล้วเข้าไม่เข้าแล้วเราดูเองครับหมดยกสุดท้าย ไม่มีในตำรานะฮะก้มกราบกันแต่ว่าเป็นการแสดงออกถึงน้ำใจนักกีฬา มันต้องอย่างนี้รวบรวมคะแนนแล้วหันไปหามุม is blue corner winner น้ำเงินกันไปน้องครับ ตัวทางขึ้นมาดูลุกขึ้นมาดู